เรามาดูน้ำบริเวณ ประตูวัดใหม่สุนทรด้านหลังครับ ตรงเมนครับ น้ำไหลแรงมาก นี่น้ำก็ อืมครับมันน้ำออกมาจาก แถวหน้าโรงเรียนพิทักษ์ภูเบศนะครับ ประตูหนา ได้ถึงไหม ได้ไหมครับลุง โอ้น้ำแรง ครับ อยู่บริเวณ สวนสาธารณะนะครับ โนนา ครับ ดูน้ำ น้ำมันลดหรือมันเพิ่มเขารู้ไหม ลดหรือเพิ่ม ลดลง อ่า ได้ป่าได้ไหม หลายไหมเขาดูได้ไหม
สามตัว สามตัว
โอ้ตอนนี้ แปดเทือ บ่ทำไมน้อยเถอะล่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้ไปตรงบ้าน ดาบเที่ยงอะ เด็กน้อย นักเรียนเอาไม้ตี ได้เก้าตัวแป๊บเดียวปลาไม่ออกจาก ตัวเท่าแขนเลยปลาดุก
ว่าไปลุกเนี่ย
ปลาดุก โอเคครับ จับผมยังไงครับ ครับตอนนี้เราก็มาดูน้ำตรงเอ่อ
อ๋อ
ตอนนี้เรามาดูน้ำตรงวัดใหม่สุนทรนะครับมองเห็นผมไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาดูน้ำตรงวัดใหม่สุนทรน้ำมันพุ่งมากครับตอนนี้ก็ ชาวบ้านก็พี่น้องเองก็ออกมาหา หาปูหาปลานะครับ
อืมอืมอืม
ครับตอนนี้ก็ น้ำลึกไหมก็
อืม เออ
อะไรนะ
อ่า
เดียว
อืม
ก็ใกล้ๆขาครับ
อืม อ่า โอ้ตกน้ำของเขาเนี่ยมันยากดีนะ
โอเคครับ
อืม
ก็ได้สักตัวยัง
เออ จับมันมันเอ้ยใครอย่ามาซูนเด้อโทรศัพท์มันเขาเสียเด้อ เออนั่นว่าเด้อนั่นนั่นนักข่าวมาแล้วเพิ่นเออไปทางไปทางนู้นน้ำเออ
โอเคครับ น้ำมันรู้สึกลดลงเนาะ
ครับ
แต่เส้นนี้ก็ไปถึงทางตะลุไอะไรของพ่อหนึ่ง
รถ ขอหนึ่ง
เออหมดตลอดไม่มีที่วางเพราะแต่นี่รถวิ่งไม่ได้เลยเนาะ
อ่า ครับไม่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย คืนวันนี้วันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสี่เวลาประมาณสองทุ่ม
สามสิบไม่ใช่นี่
ยี่สิบเก้ากันยายนสี่สองทุ่มประมาณสองทุ่มครับ
วันนี้วันที่สามสิบไม่ใช่นี่ คือเก่าอ๋อ
น้องเราก็มาหาป่านะครับ
อ๋อป๋า
ป่าอยู่จากไหนก็ป่าก็อยู่แถวนี้แหละวัด แล้วก็มันก็ออกตามบ่อตามหนองครับก็มาครับ ครับ ตรงไหนมีน้ำมาเองก็ออกไปหาหมดนะครับเอาลองดูครับเอาครับเออ
ครับโอ้เอาเอาหนุนไหวใหญ่เลยบาทเนี่ย
ครับ
เออ
ไปได้ไหมครับไปได้ไหมเดี๋ยวจะช่วยส่งไปได้ไหมครับ
เออ
เดี๋ยว
โอ้โอ้ช่วยช่วยก่อนช่วยก่อนเออ <laughs> หมอฟัน เออดึงดึงดึงโอ้ย ทำไมจับโทรศัพท์อย่างงี้กูยานตกมือเขาสิดูอยู่โอ้ย อืม อืม จักช่องหยังก็ด้วยนี่ ปนักข่าวเว้ย <laughs> ไว้นักข่าวเลยเนาะ อาร์ตไปตรงมันหนู โอ้ตรงไหนเนี่ยเออนี่เอาเอาเอานี่โอ้นี่ปลานี่เห็นบ่นี่โอ้ นี่เห็นบ่นี่ปลาเนี่ยนี่เอ็มเลยนี่เห็นบ่นี่นี่ไปแล้ว อืมแรงแล้ว มันแรงแล้วมาแรงแล้วติ้นเล่นน้ำแล้วเปียกหมดแล้วบัดนี้โอ้ <laughs> สนุกใหญ่เลยบัดนี้เอา บัดนี้ <laughs> เอาบัดนี้โอ้ยนานๆเทื่อ
ก็ขอไปดูว่าน้ำแดงจริงครับจะมาเล่นนะครับเมื่อกี้พาคุณเถาเอ้ยพาต้นสาว
เออ เออสาวไปแล้ว
ไปแล้วครับ
เออ
โอ้ยอย่ามาเลยครับครับ
อืมอืม
ขอบคุณพี่น้องมาอีกได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เลย
ไหนไหนตัว
นี่เนี่ยนะท้ายท้ายท้ายมันโอ้ปลาหลายด้วย
โอ้ปลา
วัด ปลานิ่นปลานิ่น นู่นนี่เป็นกระสอบเลยนั่นนั่นอันนั้นเป็นกระสอบเลยโอ้
เล็กเดียวตอนนึง
ว่าพูดแล้วชาเดี๋ยวกระสอบนึง
ประมาณสัก ห้าโลเลยครับ
เอาว่าสิบโลมั้งนะ
โลนึง ครับ
รวมทั้งน้ำน้ำเอาบาทนี่เสร็จแล้วกดโทรศัพท์ตกนะ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณพี่น้องมันเอง
นี่ครับ
ครับขอบคุณครับร่ำรวยร่ำรวยมัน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 ครับครับ
ครับนี่มันเป็นเรื่องเลยถูกไว้
เคยดูเพจนานาสาระอำเภอโนนสูงไหม
ไม่ด้วยอ่ะ
เพจนานาเนี่ยท่านเคยเบิ้ง <laughs> สาระอำเภอโนนสูงโคราชเด้อ โอเคครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ